สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NG พากย์มังงะค่ะ และก่อนจะไปติดตามรับชม ฝากติดตามเพจผู้แปลอลิสมังงะสบายๆ ฝากติดตามผลงานกันแต่ทางเพจด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ โอ้แม่เจ้า เฮอหลันทงเป็นพวกหัวรุนแรง ส่วนต้วนหลินอยู่ก็โหดเหี้ยมอำมหิตถึงขนาดฆ่าเมียตัวเองเพื่อผลประโยชน์ นี่ฉันถูกแจ็คพอตอะไรเข้าเนี่ย ถึงได้ทำให้เจ้าบ้าโรคจิตสองตัวนี้ชอบเอาได้อะ รีบเช็ดเลือดที่จมูกแล้วไปพักก่อนเถอะ ส่วนที่เหลือพวกข้าจัดการเองอ้า อืม ไม่เป็นไรหรอก งั้นของใคร คนนั้นก็ต้องรับผิดชอบสิอ้าฮิว ฟึบอยู่ตรงนี้ห้ามขยับเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นข้าจะเอาจอบมาขุดเจ้าแทน ฮะ ไร้กาจ อ้า ข้าไม่อยากรับความหวังดีของพวกโรคจิตไว้ ภายในโรงเรียน ขาที่ปวดกับไม้เท้า ดูนั่นสิ คุณชายเจียงถูกเพื่อนร่วมหอสามคนเล่นงานเข้าแล้วล่ะ <laughs> นี่เจ้ารู้หรือยังว่าคุณชายเจียงน่ะถูกรุมกระทืบจนหมดสภาพเลือดไหลแทบจะหมดตัวเลยนะ เฮ้ยพวกเรา พี่ใหญ่ถูกรังแกจนน่าสมเพชเช่นนี้ พวกเราจะยอมไม่ได้ ไป ไปแก้แค้นให้พี่ใหญ่กันเถอะ ตามข้ามา แก้แค้นให้ลูกพี่
แก้แค้นให้ลูกพี่
ห้องเก็บฟืนโรงเรียน เจ็บจังเลย <laughs> เอ๊ะ นี่คือ ตุ่มน้ำพุพองแบบนี้ต้องเจาะให้แตก ไม่เช่นนั้น พรุ่งนี้เจ้าต้องใส่รองเท้าไม่ได้แน่ๆอ้า ไม่ต้อง ข้าไม่เจาะ มันต้องทรมานเจียนตายแน่ๆเลย ใครก็ได้ ช่วยพาเขาออกไปที อย่าดื้อสิ เชื่อข้า ยังไงก็ต้องเจาะ เพราะถ้าเจ้าเผลอไปโดนแล้วมันแตกขึ้นมา จะเจ็บยิ่งกว่านี้ อ้า อย่าเจาะนะ ปล่อยให้มันยุบไปเองจะดีกว่า อ้า ฮะ เอ๊ะ เฮ้ย <laughs> บอกแล้วไงว่าไม่เจาะ มันเจ็บขนาดนั้นเลยหรือไง หุบปากได้แล้ว โอ๊ย เบาๆหน่อยเซ เจ้าก็ทนหน่อยสิข้าจะเสร็จแล้ว เจ้าว่าเราควรเข้าไปดีไหม เออข้าว่าอย่าดีกว่านะ กลับกันเถอะ ลูกพี่กำลังขึ้นสวรรค์กับดีเหยาเชอจะบุกเข้าไปคงไม่ดีแน่ๆ อีกเดี๋ยวก็ไม่เจ็บแล้วล่ะ เอ๊ะ เจียงหลูทำไมเจ้ายังไม่ไปอาบน้ำอีกล่ะ เอ๊ะ พวกเจ้าอาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ ตอนนี้ที่แม่น้ำไม่มีใครอยู่แล้วใช่ไหม อืม ไม่มีใครอยู่แล้ว เยี่ยมไปเลย เอ๊ะ เขาเป็นโรคอะไรอ่ะ ถ้ามีคนก็จะอาบน้ำไม่ได้งั้นเหรอ แต่ละคนมีความคุ้นเคยแตกต่างกัน ไม่เห็นจะมีอะไรน่าแปลกเลย หลี่เหยาเช่อ เจ้าคิดว่าเจ้ารู้จักเจียงหลูดีมากเลยงั้นเหรอ ฮะ ข้ารู้จักเขาดีกว่าพวกเจ้าก็แล้วกัน ก็เพราะว่าเจ้าเป็นคนเสนอตัวให้เจียงหลูจูบเองใช่ไหม ถ้าข้าได้จูบกับเขาบ้าง ก็น่าจะรู้จักเขามากขึ้นกว่าเดิมแน่ๆ น้อย ถ้าเจ้ากล้าแตะต้องเขาก็ลองดูสิ นี่แน่ เอาหมัดของข้าไปกินซะ เข้ามันเลย ข้าไม่กลัวหรอก ฝ่ามือพิฆาต <laughs> นี่หลี่เหยาเช่อ เจ้าได้ยินเสียงหัวเราะหรือเปล่า หนูเฮอหลาน เจ้าคิดเหรือว่าจะได้นั่งดูการต่อสู้ขั้นเทพได้อย่างสบายใจ ฮึน้อยพวกเจ้า เอาให้ตายกันไปข้างหนึ่ง แม่น้ำโรงเรียน ติง ความรู้สึกของเฮอหลันทงเพิ่มขึ้น ค่าเสน่ห์เจ้านายบวก สองพัน แต้ม ติง ความรู้สึกของต้วนหลินหยูพุ่งกระฉุด ค่าเสน่ห์เจ้านายบวก หนึ่งหมื่น แต้ม ติง ค่าโรคจิตของพระเอกกำเริบขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ค่าเสน่ห์เจ้านายบวก ห้าล้านแต้มขอรับ เอ๊ะ โรคของพระเอกฉันได้สละสิทธิ์ที่จะทำความรู้จักไปแล้ว แต่ความรู้สึกดีของเจ้าบ้าโรคจิตทั้งสองคนนั่นกลับพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว มันเกิดอะไรขึ้นนะ ข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบแปด ผู้ชายมีแนวโน้มที่จะเกิดอาการภายใต้การกระตุ้นของการแข่งขัน จึงเป็นเหตุให้สนใจคนรักของตัวเองมากขึ้น กลยุทธ์ตัดความเป็นชายแท้ พวกเขาสามคนต่างกระตุ้นซึ่งกันและกัน การที่ค่าความรู้สึกของแต่ละคนที่มีให้เจ้านายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร งั้นข้าควรยื่นคำร้องขอเปลี่ยนหอไม่ให้พวกโรคจิตเหล่านั้นอยู่กับข้าสินะ ตามหลักของเหตุและผลแล้วคุณจะเป็นเช่นนั้น แต่เสี่ยวเถียนเถียนไม่แนะนำให้ทำเช่นนั้นขอรับ เฮอหลานทงกับต้วนหลินหยูเป็นพวกโรคจิต แถมยังมีจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิต หากเจ้านายไปกระตุ้นพวกเขาแล้ว อาจจะมีจุดจบอย่างน่าอาณาถก็ได้นะขอรับ เออ ฉันก็แค่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อ ทำไมมันถึงยากเย็นขนาดนี้ล่ะ ขอบคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบค่ะ และอย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง NG พากย์มังงะด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ